กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนเที่ยงๆเด้อพี่น้อง ตอนก <laughs> น้องคำกล้วยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นมานอนอู่อาเนยเอือเนย รับไปแล้วไอคิวกะ
ไปเขียว
พ่ออาเนยซูนยังเนาะอู้เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยจังซั่นเพิ่นเมื่อยบ่
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นเมื่อยบ่เนาะ
เอาขึ้นอีกบ่
เพิ่นเฮ็ดยืนเฮ็ดกินไปเลย
ออกแบบเองนะพี่น้อง
อื
บ่ต้องห่วงเพราะน้องอันนั้นยกโป้ไว้ก่อน
ม
จำจะได้ดีแล้วสิพิษ
<laughs> แม่น
ตัดเล็กก่อน
อืม
ถ้ามันพิษก็มาเบิ่งน้ำกัน
งาม เพิ่นโตผู้เดียวเพิ่น สึ่งอยู่บ่เนาะ สึ่งอะไร แม่ใหญ่จื้นก็ไปโคกไปป่าก็ยังบ่มาอยู่เมื่อยแถวป่าน่ะบ่เนาะ สิไปนำเพิ่นอยู่ทางใดล่ะบาดนี้ โอ้ย อากาศกับพี่น้องเอ้ยเมื่อยร้อนแล้วก็หนาวนี่เนาะโลกมนุษย์
เมื่อน้ำมันก็ห้อนแต่ว่า
เมื่อยร้อนแล้วก็หนาวเมื่อยหนาวแล้วก็ร้อน
เดี๋ยวออกกับหลัง
ฝนฟ้าอากาศตาม ฤดูแหละเนาะคือว่าแหละ
นี่แต่ห้อนแล้วบัดนี้จะคิด เห็นยังเห็นแต่เศร้าหรือบัดนี้
แม่น
สวายมาสู่บ่ได้ดอก
มันแห้งเนาะ
ห้อนเลย
แดดแห้งแม่น ก็ไปสำนีก็ถือว่าโอเคแหล้วเนาะเฮือนครัวน่ะถึงบ่อนเฮายืนนำมันก็แม่นแล้วเนาะเฮือนครัวเนาะ แม่นบ่นี่ก็
แม่นเลยอันนี้
แม่นเบิดเลยเนาะ
บ่เราเห็ด บ่ล่าง เห็ดคือการก่อคือกันเนาะ
ทางใด
เป็นล่างจานก่อน
ตัวนี้บ่ล้างถ้วยตัวล้างจาน
ตอนนี้เราเห็ดบอล
<laughs>
ใส่เตาใส่หยังเลย
โอ้
ออกแบบเองพี่น้องเลย ลองเห็ดในฝีมือตัวเองดู
อืม นี่ถือว่าโอเคแล้วเฮาเฮ็ดได้สำนี้กันเนาะพี่น้อง เฮ็ดได้สำนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่าเฮือนใหญ่ ก็สร้างประเทศอันนี้เฮ็ดพอแบบอันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำบ่หาแต่งามนะ เฮ็ดไปโลด บิดเบี้ยวอีกคืองูหากินเขียดนี่เนาะพี่น้อง
ต้องห่วง
<laughs> ถ่านเพิ่นก็บ่ได้ไปส่งเขาบอกบ่มีคนซื้อบ่ถ่านจ้าตัวนี้นะ
ว่าไว้ดังเอง
โอ
มั้นช่วงหน้าร้อนลำบากพี่น้องเลย
เพิ่น แม่น แถวว่าน้ำก็ได้สูบกอกนี่ ตะกี้ยังว่าอัน เจ้าอันเอาน้ำพายเนาะน้ำพายน้อยนะ ปัดเพิ่นได้สูบกอกมันก็ยากลำบากพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเองพี่น้องเลย
แค่แม่ปัดได้ลูกนี่ เอามาดังอยู่อันอยู่กำ แดดก็แห้งพี่น้องเอ้ยแดดจนขาวเลยอันทางหลังปานนั้นเนาะ เฮ็ดผิดบ่ ก้อยน้องไอคิวน้องไอคิวตื่นพอพี่น้องจังสิพาเพิ่นไปอาบน้ำ
ใส่เล็กพ่อเลยพี่น้อง
จะเล็กบ่
ใส่เล็กแล้วยุบ
โอ้
เอาสูงสำนี่เนาะ
อืม เศษเป็นอ่างบ่หรือว่าสีก่อเป็นดินบล็อกขึ้นไปจักหน่อยเฮ็ด
ก่อนที่บล็อกขึ้นเลยเนาะ
เป็นสี่เหลี่ยมมีผักกระตุ้ยพื้นบ่อนเก็บของนำบ่ หรือว่าแนวใด
เห็ดบ่เห็ดลองเห็ดทางล่างก่อน
โอ
เห็ด้ก็ได้เห็ดประตู
อาๆ
ก็เบิ่งแบบ YouTube
โอ้ <laughs>
คันเฮ็ดนี่นะเฮ็ดเองว่าความคิดเองพี่น้อง
แม่น
คู่มือมันทันสมัย เบิ่งแบบแล้วเฮ็ดโลด
แม่น
ถ้าว่าเขาก่อเป็นน่ะบ่ต้องมีใครสอนเนาะ บ่เข้าใจก็เปิด เบิ่งโลดพี่น้อง
วิธีก่อเนาะเพิ่นก็สิมีบอกอยู่ดอกใน YouTube
อันนี้ก็บ่ เปิดเบิ่งเองเลยพี่น้องเลย
อากาศก็ร้อนๆแม่จื้นไปกับแม่ซาบัวไลไปเก็บขี้ตกบ่ ไปหาขี้ตกมาดังไฟแล้วก็ไปแหย่ไข่มดแดงพร้อม สิไปนำเพิ่นจักสิไปนำอยู่ไสคันไปสองคนอยากไปเฮิงแหน่เลย
คำบ่ตัดสินใจเฮ็ดเองก็บ่ได้พี่น้องเลย
อ๋อ
มันต้องกล้าก่อน จากผิดไปหาถูกเนาะ
อืม
แต่ถ้าบ่เฮ็ดแล้วก็บ่เป็นจักเทื่อ ต้องลงมือทำเลย
แม่น
ย่านคิดของตัวเองเนาะ
อืม โอ้ต้องจับใส่อันนี้ใส่ซะก่อนจึงยกขึ้นบ่
แม่นหัวต่อมัน
อืม เอายับลงบ่น่ะฮู้คือได้ว่าง่ายฮู้ขึ้นเทิง
บ่นี้
ๆโอ้นั่นน่ะบ่ <laughs> เอาคิดว่าคำง่ายป่องอัน ป่องอิฐน่ะขึ้นเทิงๆได้พอดีเป็นป่อง
สูตรเลยเนาะเนาะ
<laughs> ก็แล้วซื้อแบบสร้างเก่าซะแล้ว <laughs> สร้างเก่าโบราณบ่
คนตะกี้แม่ได้ง่ายขึ้น
โอ้เพิ่นเสียบเหล็กเข้าไปไว้นะฮะ เสียบเหล็กใส่ยังพอเนยนั่นน่ะ เปลี่ยนให้มันแน่นนะหรือว่าแนวใดหรือว่าสิ
เทียบเล็กนี่แล้วนี่สิเชื่อมแบบนั้นแหละ
หยุดเว้นเพียงเท่านั้น โอ้ เพิ่นสิเชื่อม นั่นก็ต่ำลงต่ำลงแล้วบัดนี้สังกะสีน่ะ
สิเชื่อมแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม บ่ได้ใส่ตะหน่างบ่ใส่เหล็กเอา
แม่น
โอ้
มันคิดได้ โอ้เก่ง
มันคือกล่องเนาะ
มันคือเรื่อง
มันอ่อนบ่ ปูนอ่อนจังเนาะพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ย น้องคำก็บ่ไปทางใดพี่น้องเอ้ยก็ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าน้องคิวนอกจากกัน น้องคำว่าสิให้เพิ่นออกนมนี่แต่เพิ่นได้8เดือนเพิ่นจั่งสิเอาเพิ่นออก จั่งสิเอาเพิ่นออกนมพี่น้อง
6 เดือนก็ได้
6 เดือนบ่ ถ้าว่าสิให้มันฮอด8 เดือน
ก็แห้งดีแต่ว่า
เนาะ
เนื้อภูมิต้านทานดี
โอ้
อันนี้ใช้3 เดือนก็บอกว่า
อันเนยจักเดือนก็
บ่ฮอด3 เดือนนมแม่บอก
อืม อันเนย3 เดือนบ่ จอมซนอาเนยก็ได้ ได้น้องมาก็คือสิฮู้อยู่บ่จักบัดนี้คือสิแพงน้องก็สิฮู้บ่จักเนาะยังบ่ได้น้องแล้วเพิ่นอยากแอบแม่แน่พี่น้องเอ้ย แค่ได้น้องมาเพิ่นก็สิแพงอยู่เพิ่น สิบ่ดื้อปานใดบ่จักเลยแนวใด ก็สิรู้จักความกว่าเก่าแล้วเนาะ พี่น้องคลิปนี้น้องข้างก็จะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชม ให้กำลังใจต่อไปเด้อบ้านป่าพี่น้องเอ้ย ให้ลูกแม่ใหญ่จื้น สบายดีพี่น้อง สบายด
ไปเลยพี่น้องีสบายดีพี่น้องเยี่ยม
<laughs>